ครับ สวัสดีพี่น้องทุกท่านนะผม TonyMao NK ห้าสิบเอ็ดนะ NK ห้าสิบเอ็ดนะ คลิปนี้ผมเดินทางไกลจากหนองแขมนะครับ มารายงานสถานการณ์สงกรานต์ที่ โชคชัยสี่ลาดพร้าวนะครับหนึ่งในแลนด์มาร์คที่มีคนเล่น กันอย่างมีชื่อเสียงมากแห่งหนึ่งในกรุงเทพเลยนะท่านผู้ชม เห็นเลยว่าแม้ตอนนี้เป็นเวลามาสองทุ่มแล้วนะ แต่ก็ยังมี ประชาชนมาเล่นกันอย่างเนืองแน่นมากครับก็เข้าใจครับเพราะว่า อั้นกันมาสามปีจากสถานการณ์โรคระบาดโควิด สิบเก้า นะฮะ สงกรานต์เป็นประเพณีของประเทศไทยนะที่แบบเออคนมาสาดน้ำมา เนี่ยเปิดเครื่องเสียงเต้นกันอย่างสนุกสนานมากอ่ะ จำได้เลยว่าช่วงปีหกสามหกห้าช่วงนั้นผมขี่มอเตอร์ไซค์ตระเวนดู ขออภัยปีหกสามยังไม่มีมอเตอร์ไซค์นะหกสี่หกห้านี่ผม ขี่มอเตอร์ไซค์ตระเวนอยู่ที่ ลาดพร้าวเนี่ยโชคชัยสี่มันเงียบมากเลยนะท่านผู้ชม ใช่ มันสุดๆของความเงียบเลยในช่วงเวลานั้นนะ แต่ตอนนี้เนี่ยทุกคนดูนะคือแบบ โอ้โหมันเป็นอะไรที่แบบที่สุดของความคึกคักเลย นะฮะ